ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ พี่พี่ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่อง ภูผาชาแนลนะคะ ทุกทุกท่าน ค่ะมาเจอกันค่ะในคลิปนี้นะคะ มีแนวทางมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นแนวทางตัวเลขนะคะของ ของพระเอกทางช่องเฮียตั้มนะคะอ่างวดที่แล้วเลขวิ่งเข้ากับเขานะคะได้มาได้เฮกัน เอาค่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปติดตามรับชมนำกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่เนาะ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องทุกๆท่านค่ะ ค่ะมาเจอกันในคลิปนี้ค่ะฉบามีแนวทางมาฝากมาตอนเนาะ เป็นแนวทางเลขที่ทุกคนรอคอยขอกันมาหลายนะคะ เป็นเลขของเฮียตั้มนะคะ ซึ่ง อ่าส่วนส่งมาให้แล้วเด้อค่ะเด้อนะคะ เอฟ ซี ก็รอคอยกันหลายแห้งแห้งนะคะเนาะ อ่ะนะคะ ติดตามกันได้นะคะทางช่องภูผาชาแนลฉบาพารวยอ่ะเพราะว่าฉบาพึ่งอ่าทายทำคลิปแนวทางตัวเลขของอ่าคนหลังเขาเนาะหลักสิบหลักหน่วยล่างของเพิ่นเดียวนะคะอ่ะจะต่อกันเลยนะคะมื้อนี้ฉบากับทายทำคลิปต่อกันเนื่องกันเลยนะคะพอจะลงแนวทางของ อ่าเฮียตั้มให้นะคะเพิ่นส่งมาแบบด่วนๆฉบาก็สิฟ้าวตั้งกล้องถ่ายทำให้ เอฟ ซี เลย นะคะได้มาแล้วฝ่าวปล่อยเลยเด้อค่ะเด้อนะคะ อาจเจอกัน นะคะอ่ากับแนวทางของเฮียตั้มที่ทุกคนรอคอยแล้วก็คลิปต่อไปจะเป็นของเซียนน้องบัวแพร่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวลงแนวทางให้ นะคะของเซียนน้องบัวแพร่นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของงวดที่แล้วเนาะน่าเสียดายบ่ค่ะ เอฟ ซี อ่าเลขวิ่งเพิ่น มาหกนะคะเพิ่นเน้นหกเนาะ อ่าเน้นหกแล้วก็เน้นให้หกสี่กับหกเจ็ดบัดนี้ของเพิ่นหกหนึ่งนี่ก็มีนะคะเนาะเสียดายเนาะออกหกสองเพราะว่าแนวทางเพิ่นมันไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ เอฟ ซี เนาะอ่าซื้อได้ทั้งบนทั้งล่าง เลขแค่หกคู่กับบ่หลายตัวนะคะ เอารอบนี้ เพิ่นสิได้มาฝากตอดเป็นตัวใดเนี่ยเนาะเลขวิ่งก็สิถูกใจคุณพ่อคุณแม่บ่ เอามารอลุ้นกันนะคะ กับแนวทางของเฮียตั้มค่ะ ขออนุญาตเก็บใบเก่าก่อนเด้อค่ะเด้อนะคะ อ่ะจวดกันเลยนะคะเนาะมาต้องรอสาม แนวทางของเฮียตั้มนะคะ เอามื้อนี้ เจ้าบ่าวก็สิเขียนตัวหนังสือบ่งามปานใดค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยฉบับกับบ่ถนัดเนาะมันได้กลุ่มนะคะเดี๋ยวฉบับไปเอาโตเอาอุปกรณ์มาครบก่อนนะคะเพราะว่าสิได้มาอยู่พี่ละอ่าที่ขอนแก่นพี่ละเนาะ อ่าของเฮียตั้ม วันที่ หนึ่ง เมษายนนะคะหกเจ็ด อ่าแล้วก็เลขวิ่งนะคะ วิ่งไปที่หกกับเก้าด้วยค่ะเด้อนะคะของเฮียตั้มวิ่งไปที่หกกับเก้าค่ะรอบนี้นะคะ อ่าพิจารณาเบิ่งนะคะอ่าถ้าหกมาจะมีหกอะไรบ้างมานี้นะคะถ้าหกมาสิมีหกอย่างแน่เนาะ แนวทาง ให้กลับน้ำเด้อค่ะแนวทางของเพิ่นนะคะเพิ่นบ่ได้ยืนรักมาให้นะคะอ่ะคืออย่างเฮากลับเองนะคะมีหกหนึ่งอ่าหกศูนย์หกหนึ่ง นะคะ มีหกศูนย์หกหนึ่ง หกแปดนะคะหกศูนย์หกหนึ่งหกแปดนะคะอันนี้คือแนวทางของเฮียเพิ่นนะคะแล้วก็นะคะถ้าเก่ามาสีมาหยังนะคะแต่ว่าเพิ่นเน้นมาหาอยู่หั่นละสองคู่เนาะอ่าถ้าเก้ามาจะมีเก้าอะไรบ้างนะคะ เอฟ ซี อ่ะ อ่า ศูนย์เก้าค่ะ เก้าหนึ่งค่ะ เก้าสามค่ะอืมนะคะเนาะ มี เก้าศูนย์เก้าเก้าหนึ่งเก้าสามนะคะหกศูนย์หกหนึ่งหกแปดวิ่งไปที่หกกับเก้านะคะแต่ว่าเพิ่นเน้นมาให้สองคู่สองหางมานี่นะคะ เน้นมาให้สองคู่สองหางนะคะแนวทาง ของเฮียตั้มอย่าเอาตัวอย่างเก่าเปรียบเทียบให้เบิ่งพร้อมเนาะรอบที่แล้วจับคู่ผาดนะคะอ่าจับคู่ผาดนะคะแต่ว่ารอบนี้ก็เพิ่นว่ามั่นใจคือเก่าอยู่เด้อว่าซั่นนะคะอันนี้จะจะเป็นตัวรองของเพิ่น ตัวรองเด่น นะคะแต่ว่าเพิ่นมักเลขวิ่งเพิ่นมักเก้านะคะ งวดเมื่อกี้เพิ่นมักหกเนาะ เพิ่นเน้นให้หกสี่หกเจ็ดนะคะเขาจะพอเลขวิ่งเขาตัวเน้นพอคือหกนะคะรอบนี้เพิ่นมักเป็นเก้าวันนี้นะคะอันนี้เป็นตัวรองนะคะเพิ่นว่า ถ้ามาเนาะ อ่าถ้าเก่ามานะคะกะถ้าให้เลือกตัวสำหรับที่เพิ่นมักตัวเดียวเลยนะคะที่เพิ่นมักเพิ่นจะมักตัวนี้นะคะ เพิ่นมักเก้าสามนะคะแต่ว่าเพิ่นว่าก็เอ่อศูนย์เก้าเก้าหนึ่งนี่ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่สิมานะคะเพิ่นคุยกับฉบานะคะแต่ว่าให้เพิ่นเลือกใจลึกๆของเพิ่นนะคะเด่น นะคะก็คือเก้าสามเพิ่นว่านะคะตัวงามตัวเด่นนะคะแต่ว่าศูนย์เก้าเก้าหนึ่งศูนย์อ่าหกศูนย์หกหนึ่งหกแปดนี่ก็มีสิทธิ์ที่สิมาได้เพิ่นว่านะคะเนาะมีสิทธิ์ที่สิมาได้นะคะแต่ว่า อ่าเพิ่นว่าถ้าให้เลือกมักเนาะก็คือเลขวิ่งนี่มักเก้านะคะมักเก้าหลายกว่าหก ตัวเด่นสุดๆวงกลมเน้นไปก็คือเก้าสามนะคะตัวรองก็คือหกศูนย์อย่าลืมกลับน้ำเด้อค่ะแนวทางของเพิ่นนะคะต้องกลับนำนะคะเพราะว่า อ่าเพิ่นบ่ได้ยืนหลักเนาะแนวทางมันสามารถกลับได้นะคะแนวทางสามารถกลับได้ นะคะเนาะพิจารณาดูแนวทางของเฮียตั้มนะคะ อ่ะนะคะสุดท้ายนี้นะคะก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณนะคะแนวทางนะคะจากเฮียตั้มเนาะอ่าแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องทุกๆท่านนะคะที่เป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้รอคอยสำนักใดก็คอมเมนต์ไว้ด้วยค่ะเด้อติดตามให้เรื่อยๆค่ะแนวทางมันก็ อ่าเป็นธรรมดาเนาะ มีเขามีหลุดกันทุกสำนัก อาศัยดุลพินิจในการรับชมเอานะคะแนวทางนะคะ นะคะสุดท้ายนี้ขอกราบลาคุณพ่อคุณแม่นะคะไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้ากับแนวทางตัวเลขของอ่าน้องเมย่าเป็นนักคำนวณอ่า อายุหน่อยนะคะเป็นนักคำนวณอายุหน่อยนะคะโอ้นะคะน่าติดตามเลขของเพิ่นเป็นเลขวิ่งสองตัวมาตัวหลักแล้วก็ อาจจะเป็นของ อ่าเจ เจแหม่มเนาะเจแหม่มโอ้เลขติดบนเพิ่นยี่สิบงวดเลยเด้ค่ะน่าติดตามนะคะแต่ว่าฉบาได้เบิ่งของเพิ่นมาประมาณ สามสี่ งวดนั่นล่ะแต่ว่า อ่าสถิติเพิ่นเนาะที่เพิ่นส่งให้ฉบาเบิ่งนะคะยี่สิบงวดแล้วนะคะรวมกับงวดที่ส่งมาให้ฉบาเบิ่งนะคะประมาณ สามสี่ งวดนะนะคะเนาะเป็นยี่สิบงวดสามตัวนี้ต้องมาบนนะไหมคะเดี๋ยวฉบามาลงคลิปให้กันแล้วกันเนาะสำหรับคลิปของอ่า เจแหม่มนะคะเนาะอ่ะสุดท้ายนี้ขอลาไปก่อนนะคะฝากต้อนกันไว้กับพระเอกทางช่องเฮาของเฮียตั้มนะคะเนาะอ่ะขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ